สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบสวัสดี <laughs> มากินอยู่บรรยากาศหน้าบ้านค่ะ Say hi to all my friend from Indonesia, Malaysia, Philippines, Malaysia and โอ้ บักหลาจะกลับไหมแม่ โอ้ เห็นแล้วลวดหนาม แม่เห็นแล้วลวดหนาม And another country that I not say about your country, you can write me where do you from. Next time I will say your country, okay? <laughs> มื้อนี้ค่ะ เมนูพี่น้องค่ะ ช่วงพักเบรกเนาะ เป็นมะลึบมะลึดทึดเท่า เป็นมึนตาบ่ขึ้น ขอตำบักหุ่งเกือบเฮิมแล้วพี่น้องค่ะ กับเส้นร่อน โอ้โห วุ้นเส้นนะ เส้นร่อนนะ แล้วก็มีหมูแดดเดียว มีผักต่างๆนะคะ Papaya salad spicy with noodle glass and this one pig or pork 2 hour burn. Oh no, 2 hours sun. <laughs> กิน Before eat, don't forget to give me one share, one like and one comment, okay? ก่อนกินพี่น้องคะ ขอหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์มาให้แม่ด้วย เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เริ่มเลยค่ะ มีเวลาหน่อย ใกล้จะ 6 โมงหรือยังเนี่ย
โอ้ นั่งกินอยู่นี่
ลืมดูเวลา คุณแม่ทักทาย KFC ก่อน ไม่มั่ม <laughs> เอาอีกลูก เอาบัง บังแม่เฝ้า
เจ้าฟ้าเอาบักหลามากินพี่ กินมันที่เห็นหรอก
แม่แห้งดากเปิดอยู่ โอ้ย เสียกระสัน ส่งไปยัง เจ้าต้องว่าถืกลอตเตอรี่ไหมคุณแม่ <laughs> ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ <laughs> เรียกหัว นี่เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อพี่น้อง
กิน กิน มันกินเลย แล้วแม่บ่นั่งอยู่นำเด้อ
มานั่ง มานั่งอยู่นำ รถคือหลาย ต้องนั่งอยู่นำ เพราะว่าฟ้าว บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ผักชี What call in English? I forgot. เนาะ ผักหยังเกาะ Lady มังเลยบ่ Lady มัง ผักชีเนาะยาย ผักชีเนาะ แม่ชีกะพระฝ่ายหญิงกันบ่ โอ้ย ขออภัยเด้อสู เล่นของสูงอีกแล้ว บ่ตลกบ่
บ่บังดอก บักหลายับไปอีก
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ยับไปอีก ก็ต้องอยู่บ่บัง
เอาน้ำมาให้ เขาบังไป เขาบังมา ให้เขากำใจกิน นี่เจ Don't see him so
อ้าปากกว้างหน่อย เอาแม่
นี่คือ I hide him อ๋อ เงือดหลาย Very เงือด
กินแล้วได้ไปอาบน้ำ
กินมื้อเดียวก็เลยภาษาลูก
อย่าตักหลาย มันบ่เข้าปาก
อื้อหือ
พูดนะ ลูกกินบ่ เห็นลูกกินบ่
He's not normal. His brain slow more than normal people, like 4, 5 years. So, but I don't know how to explain in English. No. ไม่ใช่ลุงแกล้ง เส้นคาแข้ว ไม่ใช่ลุงแกล้ง เส้นคาแข้ว
มากินตำบักกอจ้า ตำบักกอ ผู้ใหญ่บ้านถือลอตเตอรี่มาจ้า
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่สิจ้า
ใต้ดินก็บ่ซื้อ เทิงดินก็บ่ซื้อ
เออ
จ้า
บ่เสีย
บ้านข่อยบ่มี ใต้ดงใต้ดินบ่มี ลอตเตอรี่ถูกกฎหมายบ้านข่อย บ่มีเรื่องเลขเรื่องเบอร์
นั่งเด้อลูกเด้อ โอ้ ลูกแม่ เช้าหนาวแล้วแม่จะพาไปออก
อื้อหือ คือใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย มันออกมา มันคือหลายแท้นะลุง เฮ็ดจั่งใดกินหมด
บ่เป็นหยังหรอกค่ะ
คือใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย บัดอันออกมามันคือ
หลายจ้ะค่ะ
หลายแม่
กินให้เบิด
หิวจัดเนาะ
ย่านบ่อิ่ม นี่แหละของเขาร้อยหาโมง
จังซี่นะคะ เรียกว่าตอนหิวนะคะ ไม่หยังก็น้อยเดียวเบิด
เริ่มส้มแล้ว เริ่มส้มแล้ว
เริ่มส้มแล้วสิค่ะ
ตอนแรกบ่ส้มมันละ บ่เลย บอกอยากอีหูอื้อ
เว้าถึงบักพริกเผ็ดค่ะ
I talking about at the first time when I cook everything too little. <laughs> But now when I close to full, oh my God, big food. <laughs>
ถ้าตอนนี้นะก็เอาอะไรมาก็ได้
เป็นไหน อิ่มแล้วแม่นบ่ อิ่มแล้วแม่นบ่ ไม่ เราไปบ่ได้เด้ ไปแล้วบ่ต้องได้มา
ไงครับลูก
พอแล้ว อย่าไปกวนแม่ กินอยู่
เอา แม่ทั้งเปล่านะลุง รายงานเวลาเด้อ หนูเข้าห้องบ่ทันเด้อ
17:28 ค่ะ
โอ้ อีกเยอะ อีกเยอะ มาค่ะ มาค่ะ มา มา แซ่บมาก แซ่บมาก แซ่บ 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 แซ่บ
ฮะ ไปพูดมาเนี่ย รถมันเยอะ ไปพูดไป เดี๋ยวไปพูด เดี๋ยวแม่เอาไป เดี๋ยวแม่เอาโต๊ะมา รถมันเยอะ ยายมาพี่ พี่มา
บ่ต้องตัดพี่น้องค่ะ ห้ามตัด มันบ่ได้ลุ้น No cut because when you cut, no feeling.
จะมากำตาเนี่ย ไม่ถูกแว่นตาเนี่ย เอ้า แว่นตา
มา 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 มา
มันสิไปล้มใส่ลวดหนาม
หุ่นดีไหม ไง สวยบ่ สวยไป เกือบแต่บ่ใส่
โอ้ ไปหยังครอบครัวน่ะ
โอ้
กินหมูทะจ้ะ
ไปนา ปู่ไปนา
ขี่รถเก๋งพ่อไปนา
โอ้ยเนาะ ฮะ ทำยังไงได้
คนมัน
มอไซค์มันฮ้างหมด <laughs> ขี่กะขี่ซื่อละ 8305 ออกจากบนทางล่าง
มันล่าง บ้านเฮาบ่มีหม่องขายเนาะ เลขหวยใต้ดิน
โอ้ยเนาะ เลขรถไฟมันดังเนาะ
บ่
หนึ่ง สอง
ความหมายคือ เราไม่มีใต้ดินไง เรากวาดล้างไปหมดแล้ว
โอ้เหรอ
หมู่บ้านเราน่ะ
เราก็ไม่ได้ไปซื้อใต้ดินเนาะ
ไม่ได้ซื้อใต้ดินทั้งล่างทั้งบนมาก่อน ตัวข้างนี้ตัว ปล่อยปุ ไผเราเป็นผู้ขาย
อะไร
เป็นแบบนั้นของ
ไปมุกนะไป จะไปซื้อตับเขา
ใกล้สิอิ่มแล้ว โคตรทุปู Not all because big food. โอ้ Talk to microphone. <laughs> เข้าใจไหม ฝรั่งอ่ะ ปวดครับปะ กันจ่องจักหน่อยก่อนพี่น้อง อีกจะคำ ก่อนจำลาพาจาก ฟ้าวไปเฮ็ดแบบฝึกหัด เอาเป็นว่าลาไปพร้อมกันกับคำนี้ก็แล้วกัน I have to go now. Go back to class. See you later. โอเค ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย